ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้เราจะมา random นะคะ มาดูพลังงานความรักของเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาเจอคลิปนี้เนาะมาดูว่าพลังงานความรักของคุณ เป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็ เขารู้สึกอย่างไร มีแนวโน้มว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไพ่ The Star นะคะ คุณอาจจะเป็นคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงก็ได้ หรือเป็นคนที่มีเสน่ห์มีความโดดเด่นในตัวเองนะคะ คุณอาจจะเชื่อในเรื่องของจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ นะหรือว่าคุณเชื่อในเรื่องของกฎแห่งการเอ่อแห่งแรงดึงดูดก็ได้นะคะ คุณเป็นคนที่แบบ เชื่อแล้วก็ศรัทธาในตัวเอง เชื่อแล้วก็ศรัทธาในเรื่องของ ความรักก็ได้นะคะ อืม แล้วก็ คุณเชื่อว่าคุณจะมีเนื้อคู่นะ คุณเป็นคนที่มองข้ามผ่าน ความแตกต่างทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ ความต่างไม่ได้มีผลอะไรกับคุณนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ คู่ของคุณ อาจจะเป็นคนไกลนะคะ หรือมีความแตกต่างกันก็ได้นะ ความรักของคุณ นกมองว่าเป็น เป็นความรักที่เชื่อแล้วก็ศรัทธาในกันและกัน คุณทั้งคู่น่าจะเชื่อแล้วก็ศรัทธาในความรักครั้งนี้นะคะ ต่างคนต่างก็เชื่อนะคะ คุณก็เชื่อว่า ความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้นะคะ คุณคาดหวัง คุณเชื่อและศรัทธา แล้วตัวเขาเองก็มีการดูแลเอาใจใส่เนาะ มี การอยากจะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ มีการเติบโตเนาะ ก็คือเขาก็ใส่ใจนะ นกมองว่าคุณทั้งคู่เป็นความรักที่มีความแตกต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะต่างกันด้วยวัย ด้วยภาษา ด้วยเชื้อชาติก็ตามนะคะ เป็นความต่างที่ ดึงดูดซึ่งกันและกันนะ ขอดูหน่อยค่ะ ความรักของเพื่อนๆ คลิปนี้เป็นยังไงอีกนะคะ เป็นความรักที่ทำให้คุณรู้สึกสงบแล้วก็มั่นคงก็ได้นะ เป็นความรักแบบผู้ใหญ่นะ มีความ มีความเอ่อมั่นใจในกันและกันนะคะ ไม่รีบร้อนนะ คุณเกี่ยวข้องกับ คนที่มีเสน่ห์ก็ได้นะ คนที่เจ้าเสน่ห์ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือเจ้าของธุรกิจก็ได้เหมือนกันนะคะ เนาะ มีคนเข้ามารายล้อมเขามากมายเนาะ เป็นความรักที่รู้สึก เบาสบายจังเลยนะคะ ดูไพ่สองใบนี้นะ รู้สึกเชื่อมั่น รู้สึกศรัทธานะคะ เป็นพลังงานของคนที่แบบ เชื่ออยู่แล้ว รู้อยู่แล้วนะคะ ว่าต่างคนต่างก็รู้สึกดีต่อกันนะคะ ขอดูความรู้สึกของเขานะ ไพ่ The Sun ไพ่ The Sun นะคะ ไพ่ The Sun นี่เป็นพลังงานของความสุขนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณเห็นไหมคะ คือเหมือนคุณก็เชื่อมโยงถึงกันเหมือนกันนะคะ เขาก็อาจจะเชื่อแล้วก็ศรัทธาว่าเขาจะได้เจอคุณเนาะ คุณเป็นพลังงานเป็นแสงสว่างที่ดีที่เข้ามาในชีวิตเขานะ เปรียบเสมือนพลังงานแห่งความสุขนะคะ อ่า คนที่แบบคือเข้ามาในชีวิตเขาแล้วทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยนะคะ มีความสดใส มีความสว่างเนาะ หรือเขาเปิดรับคุณนะคะ นะ อืม รู้สึกอย่างไร เหมือนเขาได้เจอสิ่งที่ใช่ สิ่งที่เขารอคอย สิ่งที่เขาเชื่อแล้วก็ปรารถนา แล้วเขาก็ได้เจอค่ะนะ เป็นพลังงานแบบนั้น นกมองว่า เอ่อ นะ พลังงานไพ่สองใบเนี้ยอาจจะต่างกันแค่ช่วงเวลากลางคืนกับกลางวันเนาะ แต่จริงๆก็คือเหมือนกับ มีความเชื่อมโยงระหว่างกันและกันเนาะ คุณทั้งคู่นะ มีกลางวันก็ต้องมีกลางคืนอะไรอย่างนี้เนาะ ขอดูซิ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ นกมองว่าคุณจุดประกายเขานะคะ คุณทำให้เขาเนี่ยอยากจะเริ่มต้นใหม่ในความรักก็ได้นะคะ เขาอาจจะโสดมานานนะคะ หรือตัวเขาเองก็ไม่ได้คิดที่จะมีใครอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ คุณทำให้เขาเนี่ย เอ่อ ออกมาจากพื้นที่นะคะ ที่เขาเคยเก็บตัวหรือว่าเหมือนคุณไปกระตุ้นเขาอะค่ะ เขาก็คงอยู่ในมุมของเขาเนาะก่อนหน้านี้นะคะ คุณเกี่ยวข้องกับคนไกลก็ได้นะ คนที่เจอกันผ่านโลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสารนะคะ เจอกันผ่านการเดินทางก็ได้ เนี่ยเหมือนเขารอคุณมานานอะอ่า บางทีเขาอาจจะคิดว่าการที่เขาไม่มีใครไม่สมหวังในความรักนะคะ หรือความโสดของเขานะคะ ที่เขาต้องโสดมายาวนานอะไรอย่างเงี้ย ก็เพราะว่ารอคุณก็ได้นะ เหมือนกับว่าการที่เขารอคุณเนี่ย เขาได้เจอแล้วนะคะ อืม เขาได้เจอความรักที่ใช่สำหรับเขาแล้วนะคะ คุณเกี่ยวข้องกับคนที่เด็กกว่าก็ได้ หรือว่าคนที่มีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัยนะคะ เขารู้สึกว่าเขารอคุณมานาน อืม คือเหมือนเขาเก็บหัวใจของเขาเนี่ยไว้รอคุณ เขาเชื่อว่าเขาจะได้เจอคุณนะคะ แล้วก็เป็นไปได้ว่าถ้าเป็นรักทางไกลเนี่ย เขามั่นคงกับคุณนะ เขาเชื่อมโยงถึงคุณนะคะ เขา เขารอที่จะเดินทางมาหาคุณ นกมองว่าเขาเก็บหัวใจของเขาทั้งหมดเนี่ยไว้ให้คุณแต่เพียงผู้เดียวนะ เขาไม่วอกแวกไปทางไหนหรือไปทำอะไรอย่างอื่นเลยนะคะ คนคนนี้นะ มั่นคงกับคุณมากๆ คุณทำให้เขาสงบเนาะ คุณคือคนที่เขาตามหานะคะ เหมือนเขาจะมาเจอคุณ จะมาหาคุณอะไรอย่างเงี้ย หรือคุณเป็นคนที่เขาตามหามาตลอดก็ได้นะคะ ในชีวิตเขา เนี่ยดูสินะคะ เขาหลงไหลคุณมากนะคะ ในสายตาเขาในเวลานี้ก็มีแต่คุณนะ ต่อให้ไกลกันเขาก็แบบความคิดของเขาอะมีแต่คุณนะ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย หลงไหลกันมากนะคะ คือทั้งคุณและเขาอะมีแรงดึงดูดต่อกันมากๆนะคะ มีความปรารถนาซึ่งกันและกัน และนกมองว่า เป็นความรักที่ดูแบบร้อนแรงอะนะ ดูจากสีไพ่นะคะ ร้อนแรงนะ เจ็ดถ้วย ก่อนหน้านี้เขาก็ อาจจะไม่คิดที่จะมีแฟนหรือมีคนรักจริงๆนะคะ นกมองว่าอย่างนั้นดูสิ ตัวเขาเองอาจจะมีความฝันนะคะ มีสิ่งที่อยากทำ หรือว่าเขาก็ยังไม่ได้เจอคนที่ใช่เนาะ ก่อนหน้านี้ก็เลือกเลือกเลือกไปก่อน แต่ก็ยังไม่เจอนะ จนเขามาเจอคุณอะนี่ไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ The Empress ค่ะทุกคน คือเหมือนเขาได้เจอแล้วนะคะ คนที่เขาตามหา ก่อนหน้านี้ถ้าไม่เจอเขาก็ ก็ยังไม่คอมมิตนะคะ ก็ยังไม่ตกลงปรงใจกับใคร จนมาเจอคุณนะคะ เขาเหมือนกับว่า เขาได้เจอแล้วนะคะ สำหรับคนที่ เขาตามหาเนาะ มีชาววันศุกร์ขึ้นมานะคะ ขอดูซิว่า คือเขามองคุณเนี่ยเป็นคนที่ใจดีมากๆเลยนะคะ มีความอ่อนโยน มีความ ใส่ใจนะคะ แล้วก็คุณมีคุณสมบัติที่เพียบพร้อมนะคะ ในสายตาเขาเนาะ มาดูซิ action ของเขาเป็นยังไงบ้างค่ะ เก้าเหรียญ เขาจะทำให้คุณมีความสุขนะคะ อืม นกมองว่าเขาจะทำให้คุณมีความสุข เขาจะทำให้คุณรู้สึกสบายใจ เชื่อมั่นในตัวเขานะคะ หรือ เขาจะเปิดใจกับคุณมากขึ้นนะคะ เนาะ เนี่ยเขาจะมาเจอคุณนะ คนคนนี้รอเวลาที่จะมาหามาเจอคุณนะคะ อืม action ของเขาเนี่ย จิตใจของเขาอยู่ที่คุณค่ะนะ ค่อนข้างที่จะจดจ่ออยู่ที่คุณ เป็นพลังงานที่แบบ คุณเข้ามาในชีวิตเขาแล้วทำให้ ชีวิตของเขาสดใสขึ้นเนาะ action ของเขาคือเขาจะทำให้คุณมีความสุขนะคะ ถ้าคุณกังวลคุณรู้สึกไม่ปลอดภัยหรือมี บาดแผลอะไรในใจนะคะ ที่ยังทำให้คุณรู้สึกกลัวนะคะ เขาก็จะทำให้คุณอะ เชื่อใจเขานะคะ หรือเขาจะทำให้คุณเนี่ยเป็น ตัวคุณเองนะคะ ในเวอร์ชันที่ดีที่สุดก็ได้นะ เขาน่าจะดึงเอาศักยภาพของคุณนะคะ ออกมานะ ไพ่ใบนี้ดูเหมือนคุณมีพลังมีความสุขนะคะ แล้วคุณก็มีความ มีความสุขแบบมีออร่ามากๆนะคะ สุขจากภายในเนาะ มาดูสิคะ เขาจะทำอย่างไรอีกคะ ไพ่ หนึ่งไม้นะคะ ความปรารถนาเนาะ ความคิดของเขาต่างๆนานานะคะ เขาได้คิดเอาไว้แล้ว แล้วก็ตัวคุณเองนะคะ ไม่สามารถที่จะแบบ อ่า ทำให้เขาหยุดคิดถึงคุณได้ หมายถึงว่า ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณอะค่อนข้างที่จะแบบ คิดถึงตลอดเนาะ อยู่ในหัวเขาตลอดนะ อืม ไฟแห่งความปรารถนาเนาะ แล้วก็คุณจะเป็นคนสำคัญ ไพ่ใบนี้เหมือนกับคุณมาเปลี่ยนโลกของเขาจริงๆนะคะ คุณทำให้โลกของเขาสดใสมากขึ้น เห็นไหม เขาจะ in love มากๆเลยอะ อืม มีแต่ไพ่ใจลอยนะคะ มีแต่ไพ่ของความแบบ ความสุขความเบาสบายเมื่ออยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ตัวเขาเองก็จิตใจของเขาล่องลอยไปหาคุณนะ ประมาณนั้น แล้วก็เขาอาจจะเผลอยิ้มคนเดียวนึกถึงคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ มีเนาะ เหมือนคน in love เนาะ ขอดูไพ่สรุปนะคะสำหรับ คลิปนี้นะคะ ขอดูไพ่สรุป หรือว่าแนวโน้มก็ได้นะ ไพ่สรุปหรือแนวโน้มนะคะ ไพ่สรุปหรือแนวโน้มค่ะ ไพ่ของสัญชาตญาณนะคะ ถ้าคุณเจอคนคนนี้นะคะ คุณอาจจะต้องแบบ เชื่อใน สัญชาตญาณของตัวเองก็ได้ หรือคุณจะได้รับรู้สัญญาณบางสิ่งบางอย่างนะคะ เมื่อคุณได้เจอคนคนนี้ หรือคนคนนี้อาจจะทำให้คุณเนี่ยตื่นรู้ในเรื่องของจิตวิญญาณมากขึ้นนะ อืม นกว่าคุณทั้งคู่เป็นไปได้นะ ไม่คุณก็เขาอะที่เป็นคนที่แบบ ดึงกันและกันนะคะ ออกจากมรสุมชีวิตหรือปัญหาหรืออดีตที่เคย บอบช้ำในในเรื่องของความรักนะคะ อืม คุณก็ได้ตัวหรือว่าคุณทั้งคู่ก็ได้นะคะ ที่แบบ เนี่ยจะ จะทำให้กันและกันเนี่ยนะ มีความสุขนะ ได้เริ่มต้นใหม่ทางความรักนะคะ ให้สิบดาบ เนี่ยถ้าเป็นพลังงานของคุณนะคะที่แบบกลัวหรือ ไม่เปิดใจไม่กล้าที่จะรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีกำแพงเนาะ ก็มองว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ เข้ามานะคะเพื่อให้คุณเติบโตขึ้นนะบางทีนะคะ การที่เราเจ็บปวดนะคะก็ทำให้เราได้เรียนรู้แล้วก็เข้มแข็งมากขึ้นนะ ไพ่สรุปก็คือ ถ้าคุณเจอคนคนนี้อยู่แล้วนะคะความสัมพันธ์นี้กำลังจะเติบโตมากขึ้นพัฒนามากขึ้นนะคะคุณทั้งคู่จะมีความรักที่หวานชื่นนะ อบอุ่นเนาะแต่ถ้าคุณยังไม่เจอคุณเป็นคนโสดอะไรเงี้ยคุณก็จะได้เจอคนคนนี้นะคะคุณไม่ต้องกลัวว่า คุณจะไม่เจอใครต่อให้ตอนนี้คนที่เข้ามายังไม่ใช่สำหรับคุณนะคะ หัวใจที่คุณเก็บเอาไว้อยู่เนี่ยยังไงนะคะก็มีเจ้าของแล้วก็คือคนคนนี้นั่นเองนะ มีเกณฑ์เจอกันผ่านโลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสารการเดินทางนะคะหรือเป็นความรักในรูปแบบใหม่ก็ได้เหมือนกันนะคะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนาะไพ่ Hierophant ไพ่บอกว่าคุณจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ในรูปแบบที่ เอ่อเป็นคนที่มีศีลเสมอกันเนาะ ศีลเสมอนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะคุณอาจจะต้องปรับพลังงานหรือว่าทำให้ตัวเองอยู่ในพลังงานนั้นๆนะคะคุณถึงจะดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามานะนกมองว่าเป็นความรักที่แบบดูเป็นผู้ใหญ่นะคะ เป็นคนที่มีจิตวิญญาณที่สูงแล้วนะคะสำหรับคุณและเขา โอเคก็ประมาณนี้นะคะไพ่บอกว่าคุณจะได้เจอกับความรักที่คุณรู้สึก สบายใจนะคะนะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะทุกการรับชมรับฟังนะคะใครสนใจอยาก ดูเพิ่มเติมนะคะเป็นพลังงานของคุณเองก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะขอให้เพื่อนๆมีความสุขในความรักนะคะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ